สวัสดีครับ ผมเนทเฟิร์สวันนะครับ ชื่อจริงชื่อสันเพชรมารัตน์ครับผม
อยากทราบเหตุผลครับที่พี่เนสตัดสินใจเลิกแข่งแล้วก็ผันตัวมาเป็นโค้ชครับ
ตัดสินใจอยู่สักพักหนึ่งครับผม ก็ตอนแรกก็คิดไว้ว่าแบบยังขาดอะไรบ้างในแบบในความสำเร็จที่เรายังไม่เคยได้ ก็เลยคิดว่ายังอยากลองมาเป็นโค้ชดูครับผม
พอได้มาเป็นโค้ชเต็มตัวแล้วเนี่ยพี่เนสคิดว่ามันมีความยากกว่าการเป็นผู้เล่นยังไงบ้าง
ก็สำหรับการเป็นโค้ชผมว่าค่อนข้างที่จะยากกว่าการเป็นผู้เล่นพอสมควรครับผม แต่ก่อนผมเคยแข่งมาตลอดเนี่ย แล้วพอมาเป็นโค้ชก็เลยรู้สึกว่าแบบค่อนข้างที่จะยากเพราะไม่มีประสบการณ์เลยผมว่าค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องที่จะเป็นการสื่อสารครับผม แล้วก็การที่เราจะอธิบายในความคิดเราให้ผู้เล่นเข้าใจว่าแบบฮีโร่อย่างนี้แผนอย่างนี้ที่เราเซตไว้ที่เราคิดไว้อะจะออกมาเป็นประมาณไหน แล้วก็การสร้างวินัยการเล่นในเกมครับผม ซึ่งสำคัญมากๆ
อยากรู้ว่าเหตุผลอะไรที่พี่เนสตัดสินใจมารับหน้าที่โค้ชให้กับ Buriram United Esports ครับ
หลังจากที่ผม retire เป็น player ครับผม ก็คิดว่าจะไปทำงานด้านโค้ชครับผม ก็ได้รับโอกาสจากทางบุรีรัมย์ครับผมที่ติดต่อมา ซึ่งตอนนั้นผมมองว่าบุรีรัมย์ก็คือเป็นทีมที่ผมเคยอยู่มาก่อน แล้วก็รู้จักกับผู้เล่นค่อนข้างพอสมควรครับผม ก็เลยคิดว่าน่าจะทำโค้ชออกมาได้ดี ก็เลยตัดสินใจลองเลือกไปอยู่บุรีรัมย์ดูครับผม
พูดถึงผลงานการคุมทีมใน อาร์ พี แอล สองพันยี่สิบสาม Winter
ก็ตอนผมตัดสินใจมาเป็นโค้ชบุรีรัมย์ซึ่งเป็นครั้งแรกของผมที่มาเป็นโค้ชที่ผมมองปัญหาของบุรีรัมย์ที่เข้ามาครั้งแรกก็น่าจะเป็นเรื่องการสื่อสารครับผมเพราะตอนที่ผมศึกษาบุรีรัมย์มาพอสมควรก็ค่อนข้างที่จะเป็นการเล่นไม่ยืดหยุ่นครับผมเล่นในหน้าหน้าเดียวเล่นต้นเกมก็เลยแบบพยายามหาวิธีแก้แล้วก็เรามีเป้าหมายของเราว่าเราจะแก้เรื่องอะไรแต่ก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเพราะประสบการณ์ตัวเองแบบด้านนี้ยังไม่ค่อยเยอะแต่ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับผม
บุรีรัมย์ยังเหลือกันครบอยู่ก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านบุรีรัมย์บุรีรัมย์ตีบ้านตรงนี้ตรงสุดท้ายแล้วยังไม่จบ
เราจะตีบ้านแล้วเราจะตีบ้านแล้ว แล้วเกมที่เจ็ด เป็นของภาษาสายฟ้าหรือเปล่าควยหนึ่งทียังไม่จบ
แต่มันก็มีจุดเปลี่ยนเนาะนั่นก็คือการแข่งขันในรอบออฟไลน์
ใช่ครับ
ซึ่งก็เป็นออฟไลน์แรกของพี่เนสด้วยในฐานะโค้ช
ใช่ครับ ตอนนั้นผมค่อนข้างที่จะเสียดายครับผม ตอนนั้นคือค่อนข้างที่จะเก็บข้อผิดพลาดมาไม่ละเอียดพอครับผม เช่นแบบการสื่อสารเล็กๆน้อยๆแล้วก็การ draft เล็กๆน้อยๆครับผมทำให้แบบรอบเพลย์ออฟออกมาค่อนข้างที่จะน่าเสียดาย
พอเราพลาดการจบ
ครับผม
top สาม ในรายการ สองพันยี่สิบสาม Winter เนาะทำให้ทางบุรีรัมย์เองต้องตกไปคัดเลือกใน
ครับผม
เอ ไอ ซี Qualifier ตอนนั้นคิดยังไงบ้างครับ
ตอนนั้นก็ค่อนข้างที่จะเสียความมั่นใจพอสมควรครับผมสำหรับผู้เล่นแล้วก็ผม ตอนนั้น เราก็พยายามจะ reset กลับมาให้ได้ครับผมในรอบ qualify ตั๋ว เอ ซี ครับผมก็ค่อนข้างที่จะกดดันนิดนึงตอนนั้นทีมก็เสียความมั่นใจไปพอสมควรครับผมผมก็มีปัญหาตรงนี้ที่ต้องแก้ขึ้นมาครับผมก็แบบจะต้องทำการบ้าน
อืม
เกี่ยวกับผู้เล่น ซึ่งตอนนั้นผมค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ไม่ค่อยดีครับผมผมแบบดึงความสามารถน้องๆออกมาได้ไม่เต็มที่ครับผม
แบทแม็กน่าจะไปทำเวฟแล้วครับ
พี่จูเห็นแล้วทำเว็บอยู่พี่จูก็เห็นแล้วแต่วัดก๊อตแล้วครับแบบนี้พยายามที่จะรอไถออกน้องแบงค์โหนมานูนูจะตายครับจังหวะนี้นัวอยู่ด้านในแล้วนูนูลงลงไปก่อนคนแรกแล้วเป็นก๊อตสเลเยอร์ของทางด้านของบาเลนเซียเซียบีสปอร์ตที่ได้ไป
เอารู้ตาย บาเลเซีย
แล้วไต่ต่อครับทางด้านของรอตบ
ดิเตอร์บอยดิเตอร์บอย
รอตบพยายามจะรับอยู่แต่มีฮิวลงมาครับวามาสวนแล้วตายกันไปสามแล้วนี่คือลิตเติ้ลบอยที่พยายามจะทำ
แต่เพื่อนไปมาแล้ว ลำ
ทำในสิ่งที่ต้องทำกับเคสเอแล้วลำอยู่ลำอยู่แต่ลำไม่ไหวแล้วครับแล้วแบบนี้เป็นเอชครับพร้อมกับการเดินมาแล้วเป็น
ผมลำ
triple kill ของ เอส อาร์ วาย ฮะ
โอ้โห
หลังจากสิ้นสุดรายการ เอ เอ ซี แล้วเราก็ต้องเตรียมตัวเข้าสู่การแข่งขัน สองพันยี่สิบสี่ Summer
ครับผม
แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง line up เนาะ
เริ่ม Pro League season ใหม่ครับผมก็มีการเปลี่ยน line up ในตำแหน่ง support กับ carry ซึ่งตอนนั้นก็เป็นหน้าที่สำคัญของผมที่ผมต้องแบบจูนทีมให้ทัน แล้วก็ปรับทีมให้เข้ารูปให้ได้ครับผม ซึ่งก็เป็นปัญหาปกติของโค้ชอยู่แล้วที่ต้องเจอในการเปลี่ยน line up ซึ่งต้องเซตให้ทีมเล่นเข้าขากันได้หรือเป็นทีมเวิร์กให้ให้ได้ไวที่สุด ซึ่งตอนนั้นก็พยายามทำกันอย่างเต็มที่ทุกๆคนครับผมรวมทั้งผมและน้องๆพยายามแบบซ้อมเยอะพัฒนากันตลอดครับผมแต่ก็ผลค่อนข้างที่จะออกมาไม่ค่อยดีตอนต้นซีซั่น
จนสุดท้ายเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบกันว่าสโมสรก็ได้มีการประกาศการเปลี่ยนแปลงเนาะ
ครับผม
พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าทำไมถึงควรจะเกิดการเปลี่ยนแปลง
ตอนนั้นที่เลือกที่จะให้ท็อป เค เอ ขึ้นมาเป็นโค้ชแทนก็ผมมองว่าปัญหาต้องรีบแก้โดยด่วนที่ให้ท็อปขึ้นมาเพราะท็อปค่อนข้างที่จะสนิทกับผู้เล่นมากกว่าครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจผู้เล่นเยอะกว่าเพราะอยู่กับผู้เล่นมาตั้งแต่หลังจากแข่งได้ชิงแชมป์โลกเสร็จแล้ว แล้วก็อยู่มาโดยตลอดค่อนข้างที่จะรู้นิสัยผู้เล่นต้องทำยังไงจัดการยังไง อันนี้ผมมองว่า เค เอ ทำได้ดีกว่าผมก็เลยเลือกที่จะถอยออกมาเพื่อที่จะให้ทีมมีโอกาสเข้าเพลย์ออฟครับผมผมรู้สึกว่าที่นี่คือบ้านนะผมก็รู้สึกค่อนข้างที่จะผิดหวังนิดนึงครับผมสำหรับตัวเองที่แบบทำออกมาได้ไม่ดี แล้วก็แบบต้องไปเก็บประสบการณ์ตัวเองก่อนครับผมก็หลังจากนี้ขออวยพรให้ทีมบุรีรัมย์คว้าแชมป์ทุกๆรายการให้ได้นะครับผมแล้วก็ผมเชื่อมั่นน้องๆทุกคนมีความตั้งใจมีความพยายาม เชื่อว่าสักวันนึงต้องทำได้แน่นอนครับสำหรับผมในแผนอนาคตของผมเหรอครับก็ตอนนี้ก็ขอพัก reset ตัวเองก่อนครับผมก็อยากจะเริ่มทำแผนตัวเองใหม่อีกทีนึงว่าจะไปในทิศทางไหนครับผมก็ฝากขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับที่คอยติดตามและคอยให้กำลังใจกันตลอดรวมถึงทุกๆคนที่มาคอยเชียร์ที่หน้าตึกและงานออนไลน์นะครับผมก็หลังจากนี้ก็คอยติดตามอนาคตของผมแล้วก็น้องๆในทีมด้วยนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆในทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณครับ